หาแนวเสียกินประจำเห็นปลากระป๋องแล้ว วัตถุดิบของเราในวันนี้ค่ะ ปลากระป๋องแล้วก็วุ้นเส้นจ้าพี่น้องคงเดาบ่ยากเนาะว่าเมนูอิหยัง
เมนูนี้เป็นเมนูที่แม่ตู้มาเฮ็ดสู่กิน
เมนูคิดฮอดบ้าน
แม่น
เลยจ้าพี่น้องมากันค่ะมันก็จะสวยงาม
ปกติก็อ่อมใส่ข้าวเบอแต่ว่ามื้อนี้บ้าคือทรงคิดเยอะ สูบหอยฮ้อนๆแกงสดฮ้อนๆมื้อกันนะสนอละมิ
สดร้อนๆบรรยากาศเย็นๆแกงเส้นร่อนร้อนร่อนบ่รู้ใส่ปลากระป๋อง
อู้ยเส้น
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอาให้หนูแน่เบิ่งหนูแน่ หนูแน่
<laughs>
หนูกำลังกินหม่ำๆค่ะ
กำลังสิมาเทศผลงานของน้องมะลิเด้อพี่น้อง
ป๊าดน้องมะลิหมาน
น้องมะลิเครื่องหมานเถอะวะ
มื้อนี้อั่นพอดีเป็นอั่นอิหยังเกาะ
จำวัน
จำวันสู่ขวัญน้องมะลิจ้ะกับแม่ตั้งแต่คลอดมาบ่ทันได้นี่
ผู้ไทยเพิ่นสิเฮ็ดคันฮอดเดือนเย็นมาเพิ่นก็สิจำวัน
อืม ต้องให้ได้เดือนกว่าเดือนเกินเดือนจ้ะ
เออได้เดือน แม่นเพิ่นก็สิจำให้เด้อพี่น้อง
พ่อแม่พี่น้องมาหลายแรงขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อ
อีหล่าได้ผลงานหลายปานใด
อันนี่ก็สิเอาไปอั่นยามนั้นแม่พ่อกับแม่ก็สิไปเปิดบัญชีไว้ก็เอาเงิน
ติว่าอันสิเอาของลูก
หรือว่าคันแม่ขัดสนก็ยืมก่อน
ขอให้แม่เย็นนะเด้อ
ให้แม่ยืมก่อนเด้อ
อันนี้ของคุณย่าบ่นี่
แม่นนี่ของคุณปู่คุณย่าเพิ่นก็มารับขวัญจ้ะ
ของคุณย่าของคุณปู่ของคุณยายอันนี้
อืมใช่ละของคุณตา
อันนี้ของคุณตาเด้อพี่น้องอันนี้
ขายปลาแดกจนวิน
ขายปลาแดกจนวิน อันนี้ของปู่เออของยายอันนี้ของย่าของปู่อันนี้ของคุณตาอันนี้อืม
ตุ๊กตาหน่อยกับตาฮักครับผม
ตุ๊กตาหน่อยกับมาแต่อีสานบ้านดงน้อยพุ่นน่ะของปู่ของย่าแล้วก็ของอันของย่าสำ
อันนี้ของอันนี้ของยาสามนี่เป็ด
ของยาสำ ของ
อืม
หน่อย
ประตูของของของยาตู้เฮ้ยนี่ของผู้ใดวะ
อืม
น่าจะของคนรุ่นน่ะจ้ะ
พอรุ่นกับแม่ตู่คนละอัน
อ๋อ
น่ะคิดว่า
แม่นอันนี้ของประตูเพิ่นเด้เนาะ
ของประตูจะเป็นเงินนี่
อืม
ของพ่อตัวเงิน
ว่าครับของของประตู
เออ
อันนี้ถุงทองอะของแม่ย่าเพิ่น
แม่นเออ
ซื้อกระปุกออมสินมาฝากร้านครับผม
จะมันคักพี่น้องเอ้
ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องเพิ่นก็มาผูกแขนมาตุ่มมาโฮมโอ้ยดีใจค่ะ
ย ผู้เฒ่าเออปู่ย่า
รู้สึกแบบรู้สึกได้รับขวัญได้มีแรงคิงขึ้นมาเลยค่ะหลังจากออกโรงพยาบาลมา
ตาทวด ดีเลยค่ะ แม่น
บอกพี่น้องไว้เบิ่งในช่องอีสานบ้านหน่อยครับสวัสดี
แม่นค่ะ
กดเข้าไปเบิ่งเด้อพี่น้องอีสานบ้านดงน้อยเพราะว่าช่องพ่อน้อยที่มีแต่ทำเนื้อ <laughs> ซอยจุ
สลับกันแบ่งกันถ่าย
บ่ได้ทายครับผม
แม่นค่ะ
แม่นอันนี้คือบ่มีเวลา
ขวัญมาอยู่กับเนื้อกับตัวแล้วบัดนี้
อีหล่ามาอยู่เรือนอยู่ซานแล้ว
โอ้เห็น
เป็นหลายเด้อพี่น้องพุ่นน่ะ
มาดีหน่อยหมาน
มะลิน้อยมานขนาดเด้อนี่พี่น้องพุ่นน่ะ
หมู่ย่าหมู่ปู่หมู่ลุงป้าน้าอาเพิ่นมาตุ้มมาโฮม
อืม
ผู้ใดก็อยากมาหาน้องมะลิ โอ้ ทราย
แม่น
ประทับใจหลายค่ะ
คุณทวดทั้งหลาย
ก็เฮ็ดแนวอยู่แนวกินเลี้ยง
โอ้เลี้ยงพี่น้องอิ่มหนำสำราญพี่น้อง
อุ้มหลานอยู่ก็ได้
<laughs> ยังครับใช่ครับ
แม่หิวข้าวค่ะ
โอ้โห
เอ้า อ้าปาก
อ้าปากนะ
แล้วเลาร้องท้องว่ามื้อนี้เลาสิรับบท <laughs> ดูแลหลาน สิไปหาแนวกินแลงก่อนค่ะ
แกงเผ็ด
นอน เดี๋ยวไปเบิ่งก่อน <laughs> นี่ได้หยังกิน
เมียซ่านี่รวยแล้ว
แม่นแม่ทรายแบบตาตาลอยเลยอะ
<laughs>
ดีค่ะก่อนลูก
มาดีหน่อยนอนตลอดครับผม
แค่ตัดเล็บให้อีหลาบ่
นอน
เล็บยาวแล้วเด้มื้อนี้เล็บยาวแล้วหุงแล้วมื้อแลงสิเฮ็ดจั่งใดสิบ่อั่น ควรเจ้าของซะบ่ พี่น้องเอ้ย <laughs> มื้อนี้
หายังครับ
เดี๋ยวหาแนวสิเฮ็ดกิน จำเห็นปลากระป๋องแล้ว สิแกงเส้นใส่ปลากระป๋อง แต่ว่าวุ้นเส้นเราอยู่ไส แม่วุ้นเส้นอยู่ไส เส้นเบิดจ้าพี่น้อง
สวัสดีครับ
เส้นเบิดไอ้ตั้มจะได้ไปซื้อเส้น
พอดีเส้นเมิดครับ ตอนแรก
ไป
แม่ปังว่าใส่เส้นมาม่าบ่ <laughs> ก็เลยว่าสิไปซื้อเส้นร่อนครับ
<laughs> ไปจวด จ้า
ใส่ไปนำบ่
บ่จ้ะ
อ๋อไปนำกันบ่
เดี๋ยวเตรียมของค่ะ
โอเคครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาพอล้างงามๆก่อน
เอาไหม
บอกมีทันล้างก็ได้เนาะ
สวัสดีซ้ายก่อน <laughs>
สวัสดีพี่น้อง สวัสดีสุคูสุคนครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคน อันยายปางซื้อหอยมาจากตลาดอันบ้านกุดว่าครับพี่น้องเออเปิดไฟเนี่ยไม่รู้มันยังละเห็นหอยครับ
ห้อยขวบ
โอ้ยไปบ้านกุดว่ามีได้หอยเนาะเลยมาได้อยู่บ้านเจ็ดเลนครับ พอดีว่าเรามาอ้อมไม่ได้เวลาอ้อมมามาเมื่อวานนี่ มึงเนี้ยหน่วยหอยไหมพี่น้อง
ฟ้าพอให้ได้พอสิตัดกลสนาสนาย
ห่วยก็เฮาก็เอามีดนี่ละตัดก้นแล้วก็ แล้วอ้อมน้อยๆจักถ้วยนี่แหละครับพี่น้องกินแรง กับอันแกงปลากระป๋องครับ
จัดไปค่ะ
กินคู่เดียวแซ่บๆเดี๋ยวเด้อครับมาแรงนำกันเด้อครับ
ว้า ใต้หน้าขาวเปิ้นเวิน
และนี่ก็คือ
อ๋อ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 ต่อต่อ
บ่ขาวจั่งใดเปิดไฟจนว่าสุดร้อยเปอร์เซ็นต์ วัตถุดิบของเราในวันนี้ค่ะ ปลากระป๋องแล้วก็วุ้นเส้นจ้าพี่น้อง คงเดาบ่ยากเนาะว่าเมนูอิหยัง
ใช่ครับร้องเพลงกันปลากระป๋องปลากระป๋องโลซาสู้ๆฟังหน่อยครับ
เฮ้ย เราอย่าไปขายยี่ห้อ
มาที
อื้อ ปิดไว้ <laughs> แต่ว่าวุ้นเส้นอันแห้งนี่สายฝนเด้อค่ะ คัก
ตั้มก็มีความสงสัยได้ว่าวุ้นเส้นนี่เขาเจ้าเป็นบริษัทเดียวกันกับยาสูบบ่
เป็นหยังสายฝน
แม่นครับ
ก็บ่รู้เดะ
ยาสูบสายฝน วุ้นเส้นสายฝน
บ่เดะ บริษัทอุตสาหกรรมวุ้นไทย เราก็ต้องอ่านเดะ
<laughs> ครับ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  ต่อครับใช่ครับ
เราสิบ่แช่เดะจ้ะ ทรายน่ะบ่มักแช่วุ้น เพิ่นเอิ้นเส้น เส้นร่อน เส้นร่อนบ่คะ แต่ทรายก็เอิ้นวุ้นเส้นแห้งอะ <laughs> ทรายบ่ค่อยแช่จ้ะ ทรายใส่แกงเลยเพราะว่า
มันยังใส
อั่น มัน มันบ่อืดในความรู้สึกทรายอะ
คือมัน
เวลาแกงไปแล้วเส้น
คือมันสุกมามันสิใส พอดีครับมัน
แม่น เส้นมันบ่อืด
มันจะบ่แม่นขาวขุ่นครับ
เราใส่สองห่อเลยบ่ หรือเราใส่ห่อเดียวก็พอ
ตามถนัดครับ
มันสิได้หลายบ่หนิ
เปิดปลากระป๋องก่อนครับพี่น้อง เปิดง่ายอยู่ดอกครับ แต่ว่าก่อนหน้านี้สมัยตำน้อยน้อยมันจะมีปลากระป๋องชนิดหนึ่งครับ ที่มันมีแบบว่าบ่
เอาก้นช้อนเปิดนั่นบ่
แม่นครับ
ทรายก็บ่เข้าใจ
ผมก็บ่เข้าใจว่าเป็นหยังคือเฮ็ดมาให้เปิดยากแท้บุ หรือว่าเป็น signature ครับ คันอย่างอันนี้ก็เปิดงัดขึ้นปั๊บง่ายๆครับผม
อันนั้นล่ะ กุมงัดกุมอิหยังจนได้กิน
<laughs> บางเที่ยบ่ได้กินได้ ได้ ได้เอามีดไป อั่น เซาะๆๆๆๆเอา
คือจั่งเฮ็ดนมตรามะลิอะ
ครับ อ๋อ น้องจอมมาเล่นนำครับผม
จอมคือบ่เอาไปหลายหลาย
เอาบักม่วงไปกินบ่จอม
เอาไปโลด
ครับ
บ่ส่ำนี้ล่ะครับ
ไปสู่หมู่สู่พวกกินนำตั่ว
แซ่บๆได้ปลาแดกบองบ่ล่ะจอม
เลาสิไปเฮ็ดแจ่ว
อ๋อ เจ้าจะไปเฮ็ดแจ่วกินบ่จอม
ครับ
ครับครับครับโอเคครับ
ครับผม
เอาไว้เอื้อยก็กิน
ครับ
ตำเครื่องจ้าพี่น้อง
นี่ มา
ทรายบ่ได้ใส่ข่าเด้อ ผู้ใดอยากใส่ข่าก็ใส่ก็ได้จ้ะ
บ้านก็อยู่อูเคยนอนไปกลับบ้านเลย
เอาเผ็ดบ่ให้ตำ เอาพอดีเนาะ
บักเข็มบ่เนี่ย
ไปกัดกับเขาจนหัวบาดเบิด
เออมือคืนเพิ่นคืนเดี๋ยวใส่ย่างนะเว้ย
ถูกทำโทษ หอมแดงกระเทียมค่ะ ตำค่ะ ตำพอบุบบุบก็พอจ้ะ เห็นอั่น อันนั้นดอก แม่ย่าจิตกับปู่แอเลากินในช่องบ่าวแอ <laughs> อยากตาม เอ้า ช้อนตักผงชูรสเราไปไส
อยู่สิเลยเนาะลูกบัด
อืม
สู่ขวัญน้องมะลิช้อนตักผงชูรสเหี่ยบาด
เพราะว่ามันมันยากเฮามีได้มื้อเช้าเพิ่นก็เลยวางไว้ทางนอกเอาเพิ่นเลยตักไปก่อนก็ได้ดอกเฮาจังค่อยหาซื้อใหม่
หลายเลยเดะบาดนี้
เสีย
เอาเลย
เสียระบบเลยบัดทีนี้
ตาม ตามมีตามเกลือซะก่อนตอนนี้เดี๋ยวมันอยู่มุมเลยลูก
<laughs>
เราบ่ต้องปรุงหนักมากเด้อจ้า เพราะว่าปลากระป๋องมันมีความนัวอยู่
ก็ยืมเลยเด้อ
เอาไปเลยจ้ะ
เอามาตำแจ่วเสื้อหอยก่อน
เกลือค่ะ
ปลาแดกเขาคือเหมือนกันเกี่ยวกับไส้
ใส่แกงไก่ให้พี่น้องกินมื้อเช้านี้
หมดกระปุกหนึ่ง
หมดกระปุกหนึ่ง โอ๊ย โอ๊ย คือเป็นลม คือเป็นแบบว่าบรรยากาศเหงาเหงา
ฝนจะตกบ่
เจ้าสิมาเหงาหยังไส้ <laughs> เจ้าคือบอกไป
เหงาแบบโสดโสด
<laughs>
ลืมจ้าพี่น้อง ลืมคือพอ
อ๋อ
ใส่ตะไคร้ด้วยนะจ๊ะจะได้หอมๆ
คนเราก็ลืมเป็นปกติแหละครับซ้ายบ่บ่
ถ้าพี่น้องอยากเฮ็ดแบบต้มยำก็บ่ต้องใส่ปลาแดกแล้วก็ บีบมะนาวฮวด ข้างหม้อจ้า มื้อนี้กินแบบ
บ่ได้คั่วเครื่องก่อนบ่ครับ
ง่ายๆ บ่ขัวจ้า
เผื่อมันหอมอะนะ
กินง่ายอยู่ง่ายสไตล์แม่น้องมะลิ อ่ะน้ำไปเลยเพราะว่าวุ้นเส้นสองห่อ
ความหอยนี่
อ่อมหอยพอน
ว่าน้ำปลาแดกว่าเย็นลงเรื่องเบิดในกระปุก
พอไปแต่ พอแล้วเนาะ ระหว่างรอหม้อเดือดจ้ะเตรียมผัก อันแกงปลากระป๋องใส่วุ้นเส้นใส่มักใส่ต้นหอมผักชีลาวด้วยจ้ะ หลักๆ ผักอีตู
อันนี้อั่นผักผักชีลาวครับ
ใส่ผักชีลาวสีมันถือ
นี่ไหมครับ
มึงยาตำสีอันนั้น
มันกันมองผ่านกล้องมันก็บ่ค่อยชัดเนาะ อันนี้มีผักอีตูนำพร้อมครับ
อืม
แล้วก็ใบ
ใบมะกรูด
ใบกูดครับผม เส้นนี้เราก็ต้องตัดบ่ครับ
ที่แรกก็ว่าสิตุ้มเขาเป็นสายเป็นสายแล้วจ้ะ แต่ว่าย้าน ย้านมันกินหมดไวโพด
<laughs>
ตัดจักหน่อย คันแช่น้ำมันก็สิบ่ตัดยากเด้อจ้าแต่ว่าอันนี้เรามักยาก
มันมีมันมีความเหนียวเนาะ
แม่นแต่ว่าเวลาไปแกงแล้วมันจะแบบ แซ่บบ่อืด
เรียบร้อย อ่อมหอยพอหน่อยครับผม
แกงแกงพี่น้อง
อ๋ออ๋อแกงแกงหอยบ่ครับพ่อครับ
<laughs> อันนั้นเพราะมีได้มาเข้าเบือลูก
ครับผม
พ่อได้ข้าวคั่วแล้วบ่
แต่ว่าแกงแล้วบัดโป่งออกไปแล้วไปตักข้าวโคเสื้อให้มันหอม แกงหอยครับพี่น้องเสื้อเจียวเสื้อปลาแดะเสื้อเกือผงชูรสนี่แหละครับอันนี้ก็มีผักซี่ ผักอีตู้แล้วก็ผักอีเลิศ เบือผักโบแน่หัวหอมแดงกระเทียมครับ หมดนี้แหละครับพี่น้อง นี่
อื
แบบง่ายๆสไตล์บ้านๆ
ม
ปกติก็ออมเสื้อข้าวเบือแต่ว่ามื้อนี้บ้าคือส่งขึ้นเยอะ จูบหอยฮ้อนๆแกงสดฮ้อนๆเหมือนกันนะสนอแล้วมีแซ่บอยู่นี่สำนี้ก็ได้การนะได้พี่น้องอีกจักนาทีนึงนี่ก็ปรุงแล้ว
โอ้ยหอมครับ
ปะเฮาทาอยู่เนาะกินหอมห่วยๆหอมอยู่ได้ล่ะ
ใส่กลางแล้วบ่ครับพ่อ
สุกเลยได้พี่น้องไง
ตำราเพิ่นว่าแกงหอยอย่า
นี่
ให้เผ็ดแกงเห็ดอย่าให้เค็มเนาะครับ
แม่นลูกของพ่อไปไปจงปงจองไว้สิเด้อ ข้าวโคเด้อพี่น้องอันนี้ สูตรนี้ก็เคยเอ็ดอยู่ได้แซ่บคือเดียว เอาประมาณนี้แหละเอาแค่กลิ่นหอมพี่น้อง
สูตรแม่ย่าเนี่ย
หอมบ่ตำ
หอมครับพ่อครับ
ตำข้าวเบื่อเออใช้เวลาตำข้าวเบื่ออยู่ครึ่งชั่วโมงของสูตรแม่ย่า
หอมกุ๊บเลยพี่น้องเอ้ย
สูตรนี้ก็เป็นตา เฮ็ดเฮ็ดง่ายนะพร้อมไหมครับ
แม่นห้านาทีหกนาทีได้กินเลย
แล้วก็มันเป็นหอมแบบตบแบบ อืม
ง่ายๆพี่น้องมาเด้อพี่น้องเอ้ย
อ่อมหอย นี่ค่ะไอ้ต่ำสิเฮ็ดอ่อมหอยไอ้ต่ำเฮ็ดสูตรนี้เลย
เอฟซีทุกคนทุกท่านจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีอ่อมหอยครับมันกับอันแกงปลากระป๋องเสื้อเส้นครับพี่น้อง
เดือดแล้ว
เดือดจัด
เมนูนี้นี่เป็นเมนูที่ แม่ตู้นี่เฮ็ดสู่กินดู๋ครับ
เมนูคิดฮอดบ้าน
แม่น เพราะว่าตอนช่วง หน้าเวียกหน้างานนี่แบบว่าก็แม่ตู้เลาก็บ่ค่อยมีเวลาไปหา ง่ายง่ายครับผม ก็เฮ็ดเมนูนี้กินกันครับผม ซื้อปลากระป๋องมากับเส้นมาครับ จบเลย เส้นใส่เลยบ่ครับใส่ครับ
เดี๋ยวให้มันแบบว่า เข้าที่เข้าทาง
ใส่จะแม่นขาวคือจั่งเส้นเนาะ
อุ้ย
โอ้แสบตัวละ
โอ้ย สู้อีพ่อได้บ่เนาะ
<laughs> มี
ใส่ไปเลยจ้ะ
คิดว่ามันจะขนาดนี้นะ
โอ้ ซดเส้นบาดนี้
กินเมนูนี้ต้องไปคิดฮอดบ้านอยู่เดะครับใส่
เด้อใส่สิพาเมีย ให้น้องมะลิพาเมือ
ครับ
ค่ะใส่ผักลงไปนำเลย สิสุกพร้อมกัน เอ้าใบมะกรูดลืมฉีกเอ้าไปแล้วล่ะ
บ่เป็นหยังครับ อื
อือหือ
ม สดน้ำร้อนร้อนเนาะทรายเนาะ
แม่นค่ะเขาก็บรรยากาศเหงาๆ
โอ้
แต่เพิ่นว่า
สุกแล้วเด้อจ้าพี่น้องพุ่นน่ะ
เส้นใสกิ้งลิ่งเนาะครับ
แม่นค่ะมันก็จะสวยงามอีพ่อกินวุ้นเส้นสะใจเลยมื้อนี้
<laughs>
นะคะมาค่ะมากินข้าวนำกัน
แมงไม้มันมาตอมไฟพี่น้องเอ้ย
มาจ้าพี่น้องมากินเมนูคิดฮอดบ้านของไอ้ตั้มนำกันจ้า สดร้อนๆบรรยากาศเย็นๆแกงเส้นร่อนร่อนร่อนบ่รู้ใส่ปลากระป๋อง
อู้ยเสร็จ มาได้ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศประเทศต่างประเทศก็ดีพี่น้องเอ้ยมาเด้อ
หิวข้าวอะ
ครับมันลิ้นพันจังหน่อยครับ <laughs> มันตื่นแต่เด็กเนี่ยแล้วเป็นสีง่วงๆนิดนึงครับ
ของเป๊กเนาะครับพ่อ
<laughs>
นอนไม่พอ
มาบาทนี่ ซิมเบิ่งอ่อมหอยกันเด้อแต่ซิมน้ำมันแล้วว่ามันเสียบ เติบอยู่เด้พี่น้องเอ้ย
แกงหอยเนาะครับพ่อครับ
แกงหอยเสื้อผักอีตู้ผักอีเลิศ หลายผักอยู่ครับ
อืมผักอีเลิศหอมๆครับ
คำเขาต้องจุ่มน้ำเปียกนะครับมันยังแซ่บพี่น้องอืม
อืม
อืม
อืม อืม ยำถืออันเปื้อหอยบางยาพี่น้องล่างมีร้อนครับตัดคนแล้วผัดล่างมีร้อน
เจ้าของเฮ้ยเจ้าของ
มีสเต็ปก็คือหลุดหลุดขวดก้อนบ่ครับ นี่
แม่นลูก
หน
อืมู
ย
อืม แซ่บพี่น้องมาเด้อครับทุกคนทุกท่าน กันนะฝีมือต้มปลากระป๋องลูกสาวแกงแกงเว้าผิด ผิดอีกแล้ว
ใช่บุญเส้นให้ย่างหนักเลยนะ
นี่พี่น้อง
พ่อน้อยเป็นคนมากินเสียนนี่ครับพี่น้อง
โอ้ยคือมีเฮาซ้อนลูก
ซ้อมซ้อมพอ
มันต้องหมุนติ้วบ่
อืม นั่นละ พ่อก็ถือจานมาตรงเอา
อืมเสียงหอนๆหอมๆครับ
แกงกินแกงเส้นกับแบบนี้แหละพี่น้อง
<laughs> มึงเราจับสอมเป็นตัวตัวนะ <laughs> มาตรฐาน
อืมห้องท้า แนวนี้เลยพี่น้องแซ่บแกงปลากระป๋องเสื้อเส้นครับมาเด้อทุกคนทุกท่านครับครับข้าวแรงมันอันนี้แหละครับแกงปลากระป๋อง
นั่งมือมอง <laughs> เฝ้าร้านค่ะ เขาว่ากินก็ได้อิ่ม ห้านาทียายบ่โดนเกินไป
เพราะว่ากินข้าวนี่คนหนึ่งนี่ บ่เกินสิบ สิบแปดคำแม่นบ่ครับ
มาลูก
ลองเบิ่งหั้นแหล้วหมูกระทะ
พี่น้องลองสังเกตคำข้าวกับของเบิ่งนะครับว่ากิน
นะ
จนอิ่มนี่จักคำครับ
ที่แรกพ่อก็ว่ามันกินสาวกว่าอยู่หรอก
เฉพาะคำข้าวเหนียวบ่
แม่นคำข้าวเหนียวฮอน
บ่บ่เกี่ยวกับกับข้าวแม่นบ่
มี มี มีแม่นมีมีได้ลมกับกะเพราได้ลูก
ไอ้ตำน่าจะเกิน
ฝ่ายผู้แหนผู้เฒ่า
เป็นไง ใส่น้ำปลาให้แล้ว
ครับ
เวลาออมหอยพ่อมักอันพ้องกันเฮาเสิร์ฟเบอร์พักแล้วมาคุยเบอร์พักจุน้ำจังหน่อยนึงบ่แซ่บ
หอมหอมผักอีเลือด
อืมคำเข้าคือมันสีจุ่มๆน้ำจังหน่อย
อืม แซ่บ
ได้การอยู่ลูกเพราะเรารอเส้นเย็นๆจังหน่อย
มันต้องสูตรร้อนๆเลย เส้นเหนียวนุ่มหนึบหนับ อืมมาเป็นหยังเนาะ
อืม ไฟนี่จูบง่ายอยู่
จูบบ่หอยเมียๆแล้วก็มาสูดเส้น
มันมีดูดก้นก็ได้การอยู่พี่น้อง
ทำรอเงิน
รอครับ
เนี่ย ย่องเนี่ยมันมีได้ อืมได้อยู่
<laughs> บักถือบักหอยจ้อยเนี่ยจูบทีเดียวไหลลงคอลิดเลยค่ะ
โอ้ย คือได้แห้ง สดร้อนๆ
สดร้อนๆนะครับ
มันเวลาแกงปลากระป๋องใส่วุ้นเส้นมันมีแห้งคอ
เส้นไม่ได้ตัดบ่ลูกคือยาว
กัดนี่เลยพอ
ตอนแรกใส่บ่สิบ่ตัดเลย
หอยพอมันจังมาตรฐาน
แกงเส้นพี่น้องเลยแกงเส้นเสื้อปลากระป๋องแซ่บอยู่เด้ได้การ
มีคนกินเส้นครับผม
งบประมาณ ปลากระป๋องยี่สิบยี่สิบสี่สิบวุ้นเส้นตำซื้อจักบาท
วุ้นเส้นห่อละสิบสองบาทครับ
สิบสองซองเป็นยี่สิบสี่
ปลากระป๋อง
หกสิบสี่บาท
กาพะละลุนี่
โลซ่าครับ
โรซ่า
โอ้มีแม่นสามแม่โคหกเตาตัวนี้
ไม่แม่น หกสิบสี่บาทกินอิ่มเหมือนเฮือนจ้ะ
เวลาเขาสดลงไปมันสว่างดีกับการหิวนอนซื่นเลย
จังหวะนี้มันกรอกน้ำร้อนใส่ก็บ่ซื่นบ่
ตื่นตื่นตีสองสวัสดีครับพ่อ
แมน ลุกมานึ่งเข้า กับยายปาง ยัน มีทันพี่น้องมา ผู้แหนน้องมะลินะ
ครับแค่นั้น ใช่เดี๋ยวช่วงนมให้แม่ไปยัง
แม่นมในกระเป๋า กล่องก่อนก็ได้เดี๋ยวใส่ไปป่อนทั้งนั้น
ใช่ ใช่กินเพิ่นได้บ่ลูกหอยยังไหมเนาะ
แม่แม่ว่าเพิ่งให้กิน
เอออย่าเฝ้ากิน
ตาเปียก
เป็นไงพ่อ เปิดมาอีกแล้ว
ข้าแซ่บลืมฝากคลิปพี่น้อง ครับคลิปนี้ก็ ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเด้อครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อครับ ขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ
มาพี่น้องมาแซ่บๆนำกันเด้อแกงปลากระป๋องเสื้อเส้นครับมื้อนี้กับแกงหอยนำครับเสื้อข้าวโคมหอมนี่